สวัสดีครับคุณบี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องเอ็กซ์ด้วย เห็นบอกว่าวันนี้มีสั่งซื้อออนไลน์อีกแล้วนะครับพี่เอกเรานะครับเป็น
ใช่แล้ว
FC มาอย่างยาวนานเลยนะครับดูอะไรไว้นะ CR-V
CR-V Gen 1ค่ะ
คันนี้ผมบอกเลยนะมือเดียวป้ายแดงนะครับในเล่มทะเบียนนี่คือลำดับที่1ไม่เคยจัดไฟแนนซ์ด้วยซื้อมาเงินสดเพื่อนๆสวยมากๆเลยนะครับแล้วพี่เอกเขาติดตามเรามานานยังคุณบี
เขาบอกว่าดูมาร่วมปีแล้วค่ะ แล้วก็มั่นใจเชื่อใจใน PP Auto Car มากแกบอกว่าอยากซื้อแต่ว่าไม่มีเวลามาดูบ้านอยู่ไกล ก็เลยขอสั่งซื้อทางออนไลน์ค่ะ
การสั่งซื้อออนไลน์ของเราเนี่ยมีกี่ขั้นตอนครับคุณบีฮะ
จริงๆง่ายมากเลยค่ะ มีแค่ 3 ขั้นตอนนะคะ อันดับที่ 1 นะคะ ลูกค้าเข้าไปเลือกชมที่เพจร้านหรือช่อง YouTube PP Auto Car 2 Channel ด้านหลังนี้เลยนะคะ ชื่อเดียวกันเลยค่ะ และทักไลน์เราหรือว่าเพจร้านมาได้เลยนะคะ
และขั้นตอนที่2ฮะ
ขั้นตอนที่2ลูกค้าก็สามารถโอนเงินสดนะคะ แบบนี้เลยค่ะ โอนเต็มจำนวนมาเลยนะคะ
อันนี้คือพี่เอกโอนมาให้แล้ว
ใช่
100,000
45,000 บาท
ครบถ้วนเลยสุดยอดมากๆนะครับ
ใช่ ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ก็นอนรออยู่ที่บ้านรถสไลด์ก็เตรียมจัดส่งไปถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
ดีดนิ้วทีเดียวนะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวผมขอถามนิดนึงนะครับ FC ส่วนใหญ่ที่รู้จักเราเนี่ยโอเคอยู่แล้ว FC บางท่าน FC ใหม่นะครับบางทีอาจจะรู้สึกแบบยังไม่สบายใจถูกไหมน้องเอ็กซ์บางทีเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับเดี๋ยวผมแนะนำนิดนึงคือถ้ามิจฉาชีพนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่มีหน้าร้านนะครับและจะไม่มีสินค้าให้ดูไม่มีเล่มทะเบียนให้เห็นแล้วก็ไม่เปิดหน้าด้วยนะครับคุณวีนี่ก็คือเป็นเจ้าของนะครับก็คือว่าตำแหน่งเป็น CEO นะครับแต่ตำแหน่งจริงๆกว่านี้ก็คือคุม CEO อีกทีนึง <laughs> โอเคครับผมคืออย่างนี้นะครับ FC จะได้สบายใจได้นะครับว่าเราเนี่ยมีตัวตนจริงนะครับแล้วก็ส่งจริงอีกอย่างนึงคือรถไม่ตรงปกอย่างเช่นว่าเราคุยไว้อย่างหนึ่งนะครับแล้วเกิดว่าส่งไปอีกแบบหนึ่งรถติดแก๊สไม่บอกเปลี่ยนสีไม่บอกนะครับมีปัญหาภายหลังเนี่ยไม่เอาเลยนะครับการมีปัญหากับลูกค้านี่คือทางร้านไม่โอเคเลยและไม่ happy ด้วยและไม่ใช่นโยบายเลยนะครับเราอยากให้ลูกค้าใช้อย่างมีความสุขนะฉะนั้นถ้ารถไม่ตรงปกเราทำไงคุณบี
คืนเงินเต็มจำนวนค่ะ
ถ้าส่งไปแล้วไม่ถูกต้องอย่างที่คุยไว้เรารับคืนหมดนะเพื่อนๆนะผิดพลาด 5% 10% คุยกันได้นะครับเข้าใจกันนิดนึงไม่มีปัญหาเลยนะครับผมแล้วมีอะไรฝ่าย FC ไหมครับ
ค่ะ ก็เราจะฝากนะคะ รถที่ร้านของเราเนี่ยมีให้เลือกมากกว่า 60 คันนะคะ ทุกๆคันเนี่ยเราจะมีการตรวจสภาพนะคะ โดย One Two Car นะคะ เป็นการ inspection ให้กับทางร้านนะคะ เพื่อว่าตรวจสอบว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะคะ แล้วก็ถูกต้องอย่างไรค่ะ
สบายใจหายห่วง
ใช่
คันนี้นะ Mercedes-Benz ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคุณบีเนาะเป็นตัวอย่างจากวันทูคาได้เลยนะครับที่พนักงานของวันทูคาเนี่ยมาตรวจให้เราไม่มีชนหนักจมน้ำ body สวยแน่นอนนะครับแล้วก็เช็คพวก engine start ด้วยเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเราไปส่ง CR-V กันดีกว่า
ใช่
นะครับเดี๋ยวเราส่ง CR-V กัน
รถสไลด์มารอแล้วค่ะ
รถสไลด์มารอแล้วนะเมื่อกี้ลืมบอกไปอย่างที่บอกนะครับรถที่ร้านเรามีให้เลือกมากกว่า
ค่ะ
60 คันกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปส่งรถพร้อมกันจ้า รถสไลด์มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม CR-V พร้อมหรือยังอ่ะ
จอดอยู่นู่นแล้วพี่
24รายการอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวไปเช็คกันต่อว่าเป็นไงบ้างนะพร้อมหรือยังนะ คันนี้ก็สวยนะเป็นพวงมาลัยซ้าย เดี๋ยวไปดูกันว่าเช็ค24รายการเป็นไงบ้างนะครับน้องโดโด้ครับ เช็ค24รายการเป็นไงบ้างครับเรียบร้อยยังฮะ
เรียบร้อยครับพี่
วันนี้นะครับผมมีส่งอีกหลายคันเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับการที่ส่งเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับผม24รายการเป็นยังไงบ้างครับผม
ได้แล้วครับ
เรามีเช็ค24รายการให้เพื่อนๆนะนี่ฮะคร่าวๆนะ
ไฟหลี แล้วก็ไฟสูง แล้วก็ไฟเลี้ยวนี่พี่เป็นการตรวจเช็คครับผมตรวจเช็คไฟเบื้องต้นครับพี่ก่อนนำ
ครับผม 24รายการเนาะ
ถึงลูกค้าจะ
ไฟหน้าไฟท้ายนะครับระบบไฟโดยรวมไฟลงไฟเลี้ยวยันปัดน้ำฝนนะน้องเอ็กซ์นะครับแล้วก็แตรด้วยนะครับแต่ว่า
ทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าครับผม
24รายการเบื้องต้นเนี่ยเราเช็คจากอู่พี่สมบัติแล้วนะครับเครื่องยนต์เกียร์นะระบบขับเคลื่อนแล้วก็เรื่องของของเหลวเนี่ยเรียบร้อยหมดละ
ครับผม
ที่เหลือเราก็ เช็คเบื้องต้นนะครับพร้อมส่งเลยคันนี้เรียบร้อยมากๆนะครับไฟลงไฟท้ายพ่อบ้านครับเรียบร้อยหรือยังครับ ไฟลงไฟเลี้ยว เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ มั่นใจได้นะจ๊ะ น้องโดโด้เป็นไงบ้าง คืออะไรอย่างเงี้ย
เยี่ยม
เยี่ยมใครป่วยฮะเยี่ยมรถสไลด์มาละ ไฟหน้าไฟเบรกไฟท้ายนะครับติดหมดทุกดวงนะ เรียบร้อยแล้วนะครับผมแม่ จึงมั่นใจได้นะครับผมจะส่งจ้า โอ้โหสตาร์ทติดชึ่ง
มาแล้วครับพี่พี
เรียบร้อยแล้วจ้าน้องเอ็กซ์
ได้เวลาได้เวลา
ได้เวลาจัดส่งขึ้น ยานแม่ไปหา ดาวไซย่าแล้วนะ <laughs> พี่เอกนะ
ไปไกลนะพี่ครับผม
FC เรานะครับดูมาปีกว่านะฮะวันนี้ถือว่าตัดสินใจได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะ
ไม่มี ครับผม
CR-V มือเดียวป้ายแดงน้องเอก ซื้อมาเงินสดลำดับที่1ไม่เคยจัดไฟแนนซ์สุดยอดเลยฮะทะเบียนเดิมด้วยครับ เล่มทะเบียนอันดับ1อะเพื่อนๆเอ๋ยโอ้โหตายแล้ว มา จัดส่งกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผม คันนี้สวยมากๆเลยเพื่อนๆนะ ไหนๆก็ไหนแล้วสักนิดได้ไหมน้องโดโด้เดี๋ยวเปิดให้พี่ดูภายในสักนิดก่อน ดูภายในเลยครับ รถมือเดียวป้ายแดงนี่คือที่สุดของแจ้แล้วนะฮะ มาเอาขึ้นกันดีกว่า สวัสดีครับพี่ป๊อป
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้รอนิดนึงนะ ล็อกแน่นล็อกหนานะครับผมเพื่อนๆยางนี่ใหม่มากเลยป๊อปดูดิ
Wow.
ใหม่จริงครับ
ดอกนี่นิ่มปล่อยเลยนะเนี่ยนะครับใช้มาไม่กี่เดือนเองนะใช้ได้ยาวๆเลยครับเนี่ย สุดยอดครับ
ช่วงล่างคลิก
ล็อกแน่นล็อกหนาพี่ป๊อปรถยกของเรานะครับผม ยกได้ยกดี ยก ทั้งที่
ต้องไม่ปรับรถยกให้พี่
Wow.
อุตส่าห์มาแล้วขอบคุณมากๆนะน้ำตาจะไหลเมื่อกี้นี้ถามว่าอะไรนะฮะ
ในเวลาตอนที่ลูกค้าโอนเงินเสร็จมาครบเต็มจำนวนนี้พี่เรามีวิธีการจัดส่งเล่มทะเบียนแล้วก็ในการโอนต่อภาษียังไงครับพี่
อันนี้คือถามจาก FC เลยใช่ไหมน้องเอถามได้ดีมากๆเลยนะครับคือขั้นตอนนี้จะจบตั้งแต่ตอนที่เราคุยกันตอนที่ลูกค้าชำระเงินละโอนเงินเป็นแสนเนี่ยมีวิธีการมากมายนะเราพูดสั้นก็จริงแต่ตอนคุยพี่พีเองหรือแอดมินหรือพี่บีเนี่ยเรามีวิธีการที่ชัดเจนมากๆนะครับ
ถูกต้องครับผม
FC นี่ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะผิดพลาดนะครับไม่มีปัญหาเลยการโอนเงินเอ่ยชื่อผู้รับเงินเอ่ยเนี่ยเป๊ะแน่นอนไม่ต้องกลัวแล้วเรื่องการโอนทะเบียนน้องเอก็ถือว่าถามได้อย่างดีมากๆเพราะว่าเอกสารเนี่ยเราจะส่งเป็นส่วนตัวเป็น private นะเพราะว่าข้อมูลเนี่ยถือว่าเป็น PDPA เราไม่สามารถที่จะเปิดเผยตรงสาธารณะได้นะครับต้องเข้าใจของลูกค้าเวลามาขายเราด้วยใช่ไหมครับเขาก็ไม่ต้องการจะเปิดเผยข้อมูลถูกไหมฮะแต่เราสามารถส่งเป็นการส่วนตัวได้ตรงนี้เดี๋ยวมาคุยกันนะครับผมเล่มคันนี้เห็นถือไว้นานแล้ว
ใช่ไหมฮะ
เล่มทะเบียนเรามีถูกต้องหมดนะจ๊ะลำดับที่1นะเพื่อนๆไม่มีจัดไฟแนนซ์มีเล่มทะเบียนถูกต้องด้วยนะครับผมน้องนี่มีในฝ่าย FC ไหมฮะ
ก็ซื้อรถกับพีพีมั่นใจได้ครับพี่ครับเที่ยวปีใหม่ปีนี้ต้องพีพีออโต้คาร์
ปีใหม่นะต้องรีบแล้วขอบคุณมากเลย
แล้วก็อย่าลืมพี่พีใจเย็นครับผมคันนี้มีน้ำมันเต็มถังเลยนะพี่
สะกิดอีกแล้ว สะกิดทั้งวันแขนถลอกหมดแล้วเนี่ยคันนี้มีอะไรนะ
ครับผม น้ำมันเต็มถังพี่
แถมให้พี่เอกไว้ด้วยไม่มีปัญหาปะเดี๋ยวไปเจอที่ปั๊มเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เต็มถังครับผมใช่ครับ
เรียบร้อยครับพี่ป๊อปขอบคุณมากนะฝากด้วยนะพี่เอกสวัสดีครับ
แวะเติมน้ำมันก่อน
จัดเต็มถังครับพี่ป๊อปขอบคุณมากพี่ชายสุด love ของเรา นะครับผมโอ้โหหายใจหมดเลย เลิกงามยามดีนะจัดส่ง CR-V เพื่อนๆ FC จ่ายเงินสดครบเต็มจำนวนเลยนะ 145,000 บาทไม่ต่อสักคำนะครับผมติดตามมานานนะขอน้ำมันเต็มถังอย่างเดียวแล้วก็โอนให้ผมด้วย ไม่มีปัญหาเลยครับพี่เอกรอรับได้เลยนะจ๊ะนนทบุรีก็แค่ปากซอยนะจ๊ะน้องเอกก็ติดตามไป จัดการน้ำมันเต็มถังเลยนะฮะขอบคุณมากนะครับผมอย่าลืมนะฮะเพื่อนๆท่านใดนะครับที่กำลังหารถเที่ยวปีใหม่อยู่นะ มาพีพีบอกเลยไม่ผิดหวังนะรถสวยตรงปกนะจ๊ะมาดูยังไงก็จบนะจ๊ะที่กำลังหารถเที่ยวปีใหม่อยู่นะครับผมและกำลังมองหารถยนต์มือสองคุณภาพดีนะครับอยู่บ้านก็ซื้อรถได้นะครับผม เรามีวันทูคานะครับ การันตีให้ด้วยนะครับรถที่พีพีเนี่ยไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับปีซีเปลี่ยนเครื่องก็ไม่มีนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมและติดตามกันต่อไป EP หน้านะใช้เรื่องมีความสุขครับขอบคุณครับ
โอเค ก็จบสดกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับกับ Honda CR-V ของเรา ตอนนี้เราก็นำรถมาเติมน้ำมันเต็มถังให้ลูกค้า FC กันสักหน่อยครับผม ก่อนจะทำการจัดส่งนนทบุรีครับผม จัดไปเลยครับผม โอเค เติมเสร็จเรียบร้อยได้เวลา นำรถจัดส่งให้ลูกค้า FC ผมก็เคสนี้โอนเงินสดมาครบเต็มจำนวนเราก็ทำการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยครับผม ก็ซื้อรถง่ายๆเพียง 3 ขั้นตอนตามที่พี่บีบอกไปต้นคลิปเลยครับผม ฝากไว้ด้วยครับมา PP Auto Car ต้องได้รถสวยถูกใจขอบคุณครับผม